สวัสดีครับอยู่กับช่องเงาะน้อยและเพื่อน Official ครับ
ว่าท่านได้แล้วอยู่
ยายเว้ยสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
ไปใส่มาใส่ไปกินข้าวแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่
กูหาร้อยพัดลมไปเผินกูฮอด
อ๋อ กินข้าวแล้วบ่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆครับ
ครับตอนเย็น
ตอนวันนี้อากาศดีมากนะพ่อเนาะ
อากาศดี
อากาศดีแล้วก็สถานที่
อากาศดีค่ะเหม็นหีตวนตวน
<laughs> แล้วก็สถาน
ติดเลี้ยงครับ
แล้วก็สถานที่ก็ สวัสดีครับ
น้องเงาะ ถ่ายรูปนะจ๊ะ
แล้วก็โอ้ เอฟ ซี ยายเวอร์
ไลฟ์สด
บ่เฮ็ดคลิป
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยโคตรแน่อยู่เวอร์
สวัสดีครับแม่
ยาวๆนะ
บ้านมาผู้งามเถอะ จ่าสิงโตสวัสดีครับ ไปใส่ ใส่เกือบ
ถ่ายรูปนะ
ครับขอบครับผมได้ได้ครับ
โอเค
นี่ขอบคุณครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีกันครับพี่น้องครับ โอ้กระหึ่มเลยพี่น้องวันนี้ จัดเต็มระบบชุดไฟแสงสีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องกำลังลังเข้ามาครับพี่น้องโอ้ ตอนนี้กำลัง sound check นะครับพี่น้องครับ พี่น้องกำลังเข้ามาหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ มามาให้กำลังใจกันหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องครับ วันนี้อยู่ที่กทมนะครับพี่น้องครับ เอา กำนันสวัสดีค่ะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรคือดาวหลุด
ขนตาหลุด
โอ้คนตาหลุด คนตาหลุดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศหน้าเวทีของเราครับพี่น้องครับวันนี้แบบ สภาพอากาศปลอดโปร่งมากนะครับพี่น้องครับ ดังแง่งครับพี่น้อง วันนี้นะครับผม ระบบชุดไฟแสงสีจัดเต็มนะครับผมพี่น้องครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆครับผม พี่เปียวบ๊ายบาย สวัสดีครับ อะไรนะครับ
อุ้งอิงอยู่ไหน
อุ๋งอิง
อยู่บนเหรอขึ้นบนไหมเหรอ
ไม่รู้ครับ ยังไม่เห็น <coughs> ยังไม่เห็นหน้ากันสักครั้งเลย ครับ มึงกูว่าว่ามันกุมารทองทางไหนพี่น้อง อ้าว ว่ามันกุมารทองทางไหนแม่ ใส่แม่ใส่แม่ ดูเงี้ย ใส่แม่
ได้ไว้ข้าแขนวะ
ข้าเขียน ไม่ใส่มามาใส่ หันมาทางพี่มันจิถือเขา
นาคุณผมค่ะ
ได้ไหม จะเสีย
วันนี้ใส่เสียให้ไอ้
นี่ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่ผมครับ ฝากฝากฝากช่องเงาะน้อย แล้วเพื่อนเราไปเชียร์น้ำเนี่ยครับ
ครับฝากช่องบางหลานนี่โอ้
ให้มันหอดมือนะครับผม
มันก็มือหน่อยได้ล่ะ
มืออยู่ใส่เพื่อนหอดงงมีคนลักพาตัวครับ ผู้รักกุมารทองไปไป ไอ้เงี้ย
อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
นี่ครับเอาไปกันไหนวันวันพูดแบบผู้ใหญ่บ้านไหวไหมกันนะ นี่
แม่ผู้ใหญ่บ้านครับแป๊บหนึ่งครับตีคนตายอยู่ค่ะ
ออกงานใส่กับคุณแม่มื้อนี้
เพชรเกษมหกสิบห้าค่ะ
กินดองบ่คะงานดองบ่
ค่ะ
โอ้ยแผนกนี่คือสิบ่ลูกง่ายนะ ใส่ซองยาบาทแมว
ได้ยี่สิบบาทนั่งกินจนหัก
อุ้ย ใส่ยี่สิบบาทนั่งกินจนหัก
เยี่ยม ลูกเมียงบอกพี่น้องเขามาหนีย่างย่างเขาไปยังด้วยเนี่ย มันจีเห็นเขาแต่งตัว เมียงอยู่กับพี่น้องมา
เออก็บ่มีหยังไรหรอกครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ปลอดฝนเหมือนเดิมครับพี่น้อง
แม่นอากาศหนาเรียนหนาอยู่
อากาศหนาร้อนเนาะ
อากาศหนาหนาเต้น
แม่นครับ
หนาเต้นหนาเต้น
มาเลยครับเออ ที่เก่าเวลาเดิมครับผม
เพชรเกษม
เพชรเกษมหกสิบห้าครับ
นี่
มาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังลองกองครับลองกอง
กิโลจากบาทอ่ะ
ตั้งโอ้ยก็เราลองกอง
เอาเอามาล่องกล่องล่องกล่องเนาะ อ่ะ กำลังใจพี่เงี้ย
แล้วครับพี่น้อง
อะไรก่อน
ใกล้ที่เช้าแล้ว
กำลังขึ้นเศร้าเสกครับพี่น้อง ไป ขึ้นข้างบน พ่อยุทธ สวัสดีครับ พ่อไปไหน
ไปเช็คซาว
เช็คสาวเนาะ ไป
คือคือว่าป้าคือว่าไปใส่คือว่า คือว่ามาลงทางคือว่า
วันนี้เรามาเจอ พ่อ พ่อยุทธคนหล่อนะครับโอ้โหหล่อแห้ง
ธรรมดา
ต้านบ่ได้ถึง
อ่ะ
ต้านบ่ ดาวลงไปไหน
แดงหนาไปก่อนเลย
แรงแล้ว
มาตีส้มผู้เอาเอา กระดาษ กระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษกระดาษ เฮ็ดหลายกระดาษเฮ็ดหลาย
ขอน้าอีก ขอน้ำร้อน
นั่นน่ะขอถามถามมือหน่อยมึงเนี่ย
ขอน้าอีก
ถามมือไอ้เขาเบิ่งนั่น
ขอน้าอีก อีกนี่อยู่กระดาษเอซี
อ้ายมีกระดาษบ่น้องขอ
ไอ้เอา เอากระดาษให้น้องเขาหน่อย พ่อคิดพ่อว่าเนาะ
ถ้าจะกับพี่น้องก็เลยบ่ได้
<laughs>
หามา
เยอะแยะไหมครับพอหลอดไปครับ พอหลอดพอหลอด มานี่กันนะ พ่อ
หยัง
ไปใส่มาจังไหน
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ผู้ชายเขาน้ำมาสั่นล่ะ
บ่
แตกเบินเบิน
เอาท่านน่ะปกอยู่บ้าน
อะไรนะ
นี่ มาจะไปน้ำมันจะไปหาไม่บ่
โดย
โดย <laughs> มาจะไป หาไม่
แก้มสิให้
เนี่ยพี่น้องครับ อ้าวคุณพี่จียอน สวัสดีจ้ะได้กินอะไร โอ้ย กินอะไรนะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปตรงนี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ